นี่นะฮะแล้วก็พูดถึงตรุษจีนแล้วนะครับ เช้าวันนี้มีแขกมาในสถานีของเรานะมาออกรายการตอมแมลงวัน
ครับ อืม
นะเป็นศิลปิน AF นะฮะนำกระเช้ามามอบให้กับทางสถานีผ่านทางรายการนะครับคือทาง
ครับ
AF ก็ทาง True ใช่ไหม True เขามีแคมเปญฉลองตรุษจีนมีกิจกรรมพิเศษนะฮะในช่วงตรุษจีนนี้นะครับเป็นโชค2ต่อเลยนะครับต่อที่1ก็สมัครสินค้าบริการจาก
ครับใช่ครับ
True ประเภทไหนก็ได้รับทันทีอั่งเปาให้โชคจากโปเกมอน
โอ
น้ะแล้วก็รับของรางวัลทันทีแบบไม่ต้องลุ้นนะครับอย่างเช่นของที่ระลึกนะน่ารักน่ารักนะครับพวกอะไรพิคาชู
ครับ ปิกาจู
เหรอฮะ
เออ
หรือว่าอื่นๆจากทาง True นะครับโชคต่อที่2ก็ส่งชิงรางวัลใหญ่
ครับ
อันนี้เป็นแพ็กเกจทัวร์ไปฮ่องกงนะฮะ
อืม
2ท่าน
ครับ
แล้วก็สร้อยคอทองคำหนัก2สลึงแล้วก็ของรางวัลอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับตั้งแต่วันนี้
ครับ
จนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะฮะ
อืมนี่ไง
ที่ True Shop True Coffee True Partner
ครับ
650 สาขาทั่วประเทศ
ครับนี่ไงปิกาจู
ครับ ตัวนี้เหรอ
ใช่ครับมันเป็นตัวละครในโปเกมอน
พิคาชู
ปิกาจูใช่
พิกาจูนะออกเสียงวรรณยุกต์ให้ถูกนะฮะ
ถูกต้อง
พิคาชู
เออ
ใช่
พิคาจู
เดี๋ยวจะออกกลายเป็นอะไรครับ
ฮะ
เดี๋ยวจะออกกลายเป็นอะไรครับ
พิกาจู
อ๋อ
กูจะเป็นพิกาจู
อ๋อโอเค
ใช่ไหมกลัวมากเลย
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละครับ
ใช่ครับ
ผิดไม่ได้เลยนะครับไม่ได้เลย
ไม่ได้เราต้องพูดช้าๆถ้าเราไม่คุ้นนะฮะ
ใช่
นี่นะฮะ
อ๋อนี่
นี่
ไปตรงสตูดิโอของเราที่สยามใช่ไหม
อ๋อ ใช่ครับ
ใช่ฮะ นี่
อืม
นักร้อง AF นะฮะก็เชิญได้นะครับ
ครับ
ขอบคุณมากทาง True แล้วก็ขอบคุณทางศิลปินจาก AF ด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
เอาละเราพักกันอีกที
ครับ
นะเดี๋ยวกลับมาช่วงต่อไปนะครับ